สวัสดีครับ อยู่กับนัทนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ นัทมีรถสวยๆ1คันนะครับ บิวสภาพเก็บงานเรียบร้อย ยางใหม่ 4 เส้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นยันม่านะครับขนาด 45 แรงม้า แต่ว่าเราทำโฉมนะครับเป็น 49 นะครับก็คือยางใหม่เปลี่ยนสีใหม่ทำเป็นล้อทองนะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับรถจดทะเบียนปี 54 นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับตัวนี้เป็นยันม่าขนาด 45 แรงม้า ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นครับมาพร้อมกับใบด้านหน้า แล้วก็จะเป็นหางพวน 5 ใบ นะครับรถเช็คบิ้วเก็บงานพร้อมใช้ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้เก็บสีให้พร้อมใช้นะครับหน้าใบดันใหม่เพลากลางนะครับ ลูกค้าเดิมทำมาเป็นกากบาท นะครับวันนี้นัดพามารีวิวนะครับทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆ FC ที่หารถไว้ใช้งานได้ชมกันนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีสำหรับยันม่า 45 แรงนะครับ เป็นรถขนาดเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับ เชิญชมรีวิวการทำงานครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 270,000 บาทครับ 270,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ อ่ะ ไปชมกัน เยี่ยมนะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ 3,438 ชั่วโมงนะครับ ไมล์ชั่วโมงความร้อนนะครับ ขึ้นปกติรถเช็คเรียบร้อยนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เดี๋ยวแม่ซูมไกลๆก็ได้ ได้ยังเดี๋ยวซูมเข้ามา เครื่องไม่ไอ น้ำไม่ดัน ควันไม่ขาวนะครับ ใครสนใจ สำหรับตัวนี้เป็นยันม่านะครับ ขนาด 45 แรงม้านะครับ ราคาถูกๆ ราคาคุ้มๆ เพียง 270,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม จัดส่งให้ฟรี 300 กม.ครับ รถบิ้วใหม่ เช็คสภาพใหม่พร้อมใช้นะครับ สนใจก็สามารถมาดูรถได้ที่ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ